สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูภาพรวมดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภกันนะคะ มาดูกันค่ะว่าในเดือนเมษายนพุทธศักราช 2567 จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนอื่นนะคะ ย้ำกันก่อนว่าการทำนายครั้งนี้เนี่ยปิ๊งไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เวลาตอนที่เรารับฟังรับชมเนี่ยก็อยากจะให้ดูเอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เตือนสติตัวเองค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดเลยนั่นก็คือการกระทำของเรานั่นเอง แล้วก็ในเรื่องของรูปแบบการดูนะคะ ถ้าเกิดใครที่อยากจะดูโดยการอ้างอิงจากวันเกิดของตัวเองนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงวันที่ 14 พฤษภาค่ะ ถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่รู้ในเรื่องของลัคนาตัวเอง อยากจะเทียบดวง อยากจะเช็คลัคนาตัวเองก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่กันนะคะ ทั้งหมด 12 ใบ 12 ใบนี้ก็คือจะเป็น 12 ภพเรือน 12 เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ มาดูกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 โอเค มีไพ่หงายมา1ใบนะคะ แต่ว่าไม่ได้หยิบขึ้นมา ไม่เป็นไร เรามันไม่ได้ตัดต่ออะไรอยู่ละ เราทายสดแน่นอนนะ ให้ FC เห็นเลยนะ โอเค มาดูหน้าไพ่กัน ตำแหน่งแรกก่อน ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะ คือตำแหน่งวินาศค่ะ โอ้โห หน้าไพ่ก็ใบแรกนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะดุเดือดนิดหน่อยนะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ มาดูก่อนเลยนะ ตำแหน่งตนุค่ะ เกี่ยวกับในเรื่องของตัวตนความรู้สึกนึกคิดนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นในเรื่องของปัญหาที่เราไม่สามารถที่จะเดินออกมาหรือว่าตัดขาดออกจากมันไปได้นะคะ เช่นปัญหาในเรื่องของครอบครัว ปัญหาในเรื่องของที่ทำงานแบบนี้ค่ะ เป็นปัญหาคาราคาซังที่สร้างความหนักอกหนักใจให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภมาก ทีนี้อีกอย่างนึงเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดมองเป็นแบบนี้มันจะหมายถึงในเรื่องของการทะเลาะการขัดแย้ง แต่ว่าอย่าลืมนะว่าตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งตัวตน แปลว่าทะเลาะขัดแย้งกับอะไรคะ กับตัวคุณเองนี่แหละนะคะ บางทีเนี่ยคุณน่ะก็เหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่อีกใจหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับว่าก็ย้ำคิดย้ำทำไม่กล้าเริ่มต้นสักทีอย่าลืมนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะเป็นกลุ่มธาตุดิน ฉะนั้นเวลาตอนที่เราทำอะไรเนี่ยเราจะมีความรู้สึกแบบต้องคิดเยอะต้องวางแผนต้องคิดหนักอยู่แล้วเป็นปกติมันเลยทำให้ความคิดของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะสับสนใจนึงอยากจะเสี่ยงอยาก จะลุยออกไปนะคะเพื่อที่จะเหมือนกับหลุดพ้นในเรื่องของวงจรวัฏจักรตรงนี้อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่แต่อีกใจนึงเนี่ย มันก็ค่อนข้างมีในเรื่องของความกลัวการผิดพลาดนะคะแล้วก็พอกลัวปุ๊บเป็นยังไงคะภาพเก่าๆการตัดสินใจเก่าๆความผิดพลาดเก่าๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมันเลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยอึดอัดใจนะคะในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยนะคะเวลาตอนที่เราอึดอัดใจเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็จะมีวิธีการที่เหมือนกับจัดการความรู้สึกตัวเองเนี่ยแตกต่างกันไปนะคะแต่ว่าสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเวลาอึดอัดใจเวลารู้สึกทุกข์หรือว่ารู้สึกแย่ปุ๊บเป็นยังไงคะอยากจะอยู่คนเดียวค่ะนะตำแหน่งเพื่อน จะไม่คุยไม่ยุ่งอะไรกับใครเท่าไหร่นักนอกจากในกรณีที่เป็นธุระสำคัญหรือว่าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจำเป็นต้องคุยหรือว่าคนที่มีความสำคัญกับเราจริงๆเนี่ยฉะนั้นนะคะอาจจะเป็นช่วงที่เก็บตัวของเราเราจะไม่ชอบที่จะไปไหนนะคะหรือว่าเดินทางไปเที่ยวไปเจอใครเท่าไหร่นักจะเน้นในเรื่องของการอยู่กับตัวเองเป็นหลักในการอยู่กับตัวเองเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณไม่เอาใครนะแต่เพียงแต่คุณคัดคนคุณเลือกที่จะรับคนว่าคนไหนที่คุณรู้สึกว่าคุยด้วยกันง่ายคนไหนที่คุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่ toxic เขาไม่ดราม่าบางคนนะมีเพื่อนนะแต่เพื่อนเนี่ย toxic มากเป็นมลพิษในใจคุณมากบ่นนั่นบ่นนี่พร่ำเพ้อตลอดเวลาซึ่งในลักษณะของอารมณ์จิตใจของเราเนี่ย มันก็เครียดอยู่แล้วอะมันเลยทำให้ตัวเราเองเนี่ยไม่อยากหาเรื่องเครียดเพิ่มนะคะคงจะไม่ได้เป็นที่ปรึกษาให้กับใครในช่วงนี้แต่จะเป็นลักษณะของการที่จะเลือกช่วยเป็นคนๆมากกว่านะคะจริงๆแล้วชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีความใจดีการชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะบางช่วงเวลาคุณอาจจะเหมือนกับอยากช่วยคนอื่นอยาก support คนอื่นเต็มที่แต่ว่าตอนนี้คุณฉลาดพอที่จะรู้นะคะว่าคนแรกที่ฉันจะ support นั่นก็คือตัวฉันเอง support ในเรื่องของความรู้สึก support ในเรื่องของความสบายอกสบายใจแล้วก็เลือกคนที่จะเข้ามาอยู่ข้างๆตัวใกล้ๆตัวของเรานะคะส่วนนะคะในเรื่องของงานก็ยังคงหนักหน่วงจริงๆนะ ตำแหน่งกัมมะนะคะในเรื่องของงานค่ะขึ้นมามันเหน็ดเหนื่อยอ่ะมันเหมือนกับคุณทำงานได้แต่คุณไม่ได้มี inner ไม่ได้มีความรู้สึกนะคะเหมือนกับใช้ชีวิตไปเรื่อยๆลอยๆนะคะทำได้ไหมทำได้นะคะตื่นเช้ามาไปทำงานตอนเย็นกลับบ้านเป็นแบบนี้แต่คุณจะไม่ได้มีความรู้สึกว่างานเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันมั่นคงหรือว่างานเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมีความสุขกายสบายใจนะคะคือตัวชาวลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยจะอยู่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในสถานะไหนหรือว่าเป็นรูปแบบไหนแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยจะอดทนนะคะเก็บกดอยู่ในใจแล้วก็เหมือนกับรอวันระเบิดฉะนั้นเวลาตอนที่จะมองในเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงงานเนี่ยตัวคุณค่อนข้างที่จะอดทนแล้วก็มานั่งคิดว่าเฮ้ย ฉันทนมากพอหรือยังนะเอ้ยอันนี้มันใช่จริงๆหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้นะทั้งในเรื่องของตำแหน่งงาน เองแล้วก็ในเรื่องของผู้ใหญ่เนี่ย ไม่ได้มีใครสนับสนุนคุณเท่าไหร่นักนะคะเพราะขึ้นมาตำแหน่งสุภะโอ้มันไม่มีคนช่วย ตำแหน่งผู้ใหญ่ไม่ได้ช่วยไม่ได้ support อะไรเลยบางคนทำงานมีหัวหน้างานหวังจะได้พึ่งพิงหวังจะได้ support หวังจะได้รับการช่วยเหลือต่างๆไม่มีค่ะนะคะต้องดิ้นรนต้องทำอะไรด้วยตัวเองเป็นหลักแล้วก็คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยยิ่งยากลำบากเลยนะคะถามว่าในเรื่องของ connection น่ะสำหรับคนทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย คุณยังมี connection ที่ดีมีคุณภาพแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณต้องการหา connection ใหม่หรือว่านะคะขอความช่วยเหลือจากใครแบบนี้มันไม่ได้มันจะต้องดิ้นรนจากความสามารถของตัวคุณเองแต่คุณสามารถทำได้ไหมคุณสามารถผ่านไปได้คุณสามารถทำได้แต่ช่วงนี้เขาเรียกว่าเป็นโค้งระยะวัดใจอะวัดใจว่าคุณจะเอายังไงวัดใจว่าคุณจะสู้หรือคุณจะถอยวัดใจว่า คุณเนี่ยนะสามารถที่จะก้าวผ่านในช่วงวิกฤตหรือว่าอุปสรรคในชีวิตตรงนี้ไปได้หรือเปล่านะคะอ่ะเดี๋ยวมาขยายเพิ่มเติมกันนิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่ทำงานประจำในเมื่อไพ่มันออกมาเนาะมันขึ้นมา2ตำแหน่งไม่ดีเดี๋ยวปิ๊งจะหยิบไพ่เพิ่มให้ก็คือจะดูในเรื่องของงานว่า จะมีเกณฑ์ได้งานใหม่ไหม จะมีเกณฑ์ได้งานใหม่ไหมอ้าวมีนะ ขึ้นมาแต่ว่ามันอาจจะเป็นงานที่มีการเปลี่ยนแปลงเช่นในเรื่องของการเปลี่ยนสายงานนะคะอาจจะเป็นงานหรือว่าสายงานที่คุณเนี่ยสนใจแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราก็สามารถทำได้นี่นะคุณนะคะอาจจะมีความรู้สึกความคิดนั้นน่ะ แอบซ่อนอยู่นะคะบางคนเนี่ย หลายๆคนเลยกว่าไม่ใช่บางคนหลายๆคนเลยทำงาน แบบหนึ่งจบมาอีกแบบหนึ่ง แล้วก็มีในเรื่องของความชอบความถนัดอีกแบบหนึ่งนี่เป็นไงล่ะตอนนี้มันเลยกลายเป็นว่าคุณอาจจะได้ทำงานที่แตกต่างไปจากเดิมเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแต่สิ่งที่มันได้เนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณอยู่ตรงนี้แล้วคุณมีโอกาสก้าวหน้าคุณมีโอกาสที่จะพัฒนามากขึ้นนะคะก็คือเกณฑ์ในเรื่องของการหางานใหม่เนี่ยดีแล้วก็ได้งานที่ใกล้บ้านนะคะได้อยู่ในโซนที่คุณเลือกคุณตั้งใจไว้ด้วยคือบางคนเวลาตอนที่ทำงานเนี่ยจะคาดหวังในเรื่องของเงินเดือนเป็นหลักนะคะแต่ว่าสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยคุณไม่ได้คาดหวังในเรื่องของเงินคุณคาดหวังในเรื่องของตัวองค์กรที่จะผลักดันให้คุณเนี่ยอยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นคือพูดง่ายๆว่าอยู่แล้วต้องฉลาดขึ้นน่ะเราจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆแต่ถ้าเกิดอยู่แล้วแบบคุณมีความรู้สึกว่าเหมือนกับมันดูนิ่งๆเหนื่อยๆนะคะมันเหมือนใช้ชีวิตไปวันๆอย่างเงี้ยคุณอยู่ได้แต่คุณจะไม่มีความสุขคุณจะหมด passion คุณจะไม่มีในเรื่องของเป้าหมายนะคะฉะนั้นลุยโลดไม่ต้องคิดเยอะแล้ว เห็นไหมไพ่ยังขึ้นมาเนี่ย2ใบเนี้ย ยังมีในเรื่องของการคิดมากการวิตกกังวลบอกแล้วเนาะว่าให้ลุยไปเลยนะคะบางครั้งเนี่ย ชีวิตเราอ่ะจะไปรอในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนแปลงในวันที่มันพร้อมในวันที่มัน perfect เนี่ยมันไม่มีหรอกนะคะปิ๊งเชื่อว่าทุกๆก้าวเนี่ยมันจะต้องผ่านอุปสรรคนะคะเพื่อที่จะเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีบางคนเนี่ยจะค่อนข้างที่จะคิดมากหรือกลัวในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดกลัวจริงคุณอาจจะมีการวางแผนต่างๆนะคะในเรื่องของ สภาวะในเรื่องของการเงินหรือใดๆก็แล้วแต่นะคะลองดูแล้วกันว่าคุณเนี่ยไหวแค่ไหนหรือว่ามีการเตรียมความพร้อมในระหว่างช่วงที่หางานใหม่หรือว่าช่วงระหว่างที่รองานนะคะทีนี้ตำแหน่งในเรื่องของการเงินเนี่ยมันอาจจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่นักแต่ไปได้ไหมไปได้ประคองได้ไหมประคองได้นะคะชีวิตมันเหมือนกับจะไม่รอดแต่มันรอดทุกครั้งนะคะในเรื่องของการเงินกลับกลายมีคนช่วยเหลือนะแปลกเนาะงานเนี่ยไม่ค่อยมีใครช่วยคุณนะคุณจะเจอสถานการณ์ในเรื่องของงานเป็นแบบไหนเนี่ยนะทุกคนก็คือไม่ได้ช่วยไม่ได้ support อะไรคุณเท่าไหร่คุณจะต้องทำด้วยตัวเองแต่พอเป็นเรื่องของเงินค่ะนะคะตัวคุณเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างถ้าเกิดบางคนที่มีความรู้สึกอึดอัดกายอึดอัดใจรู้สึกหาทางออกไม่ได้คุณเชื่อไหมเดี๋ยวมันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นคุณลองนึกย้อนดูนะในอดีตที่ผ่านมาคุณคิดว่าโอ้โหชีวิตฉันไม่รอดแน่เลยเดือนนี้ฉันช็อตแน่เลย ไม่นานค่ะสถานการณ์เปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแรงสนับสนุนนะคะจากผู้คนคนที่คุณรู้จักหรือว่าเป็นในเรื่องของปาฏิหาริย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันเป็นไปได้หมดอะ คุณก้าวผ่านไปได้คุณเก่งมากนะคะ ในใบนี้ค่ะสามารถมองในอีกมุมหนึ่งถ้าเกิดเป็นในกรณีที่คุณอาจจะต้องเสียเงินก็คือเสียเงินไปในเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่นเสียเงินไปในเรื่องของการที่จะต้อง support คนในครอบครัวอันนี้เป็นสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ทีนี้ไอ้ตำแหน่งที่มันจะเสียเงินเป็นมาจากไหนล่ะมันจะเป็นตำแหน่งพันธุเห็นไหมตำแหน่งพันธุเกี่ยวกับญาติพี่น้องเกี่ยวกับคนในครอบครัวขึ้นมาในเรื่องของการแก้ไขหมายถึงอะไรนะคะในเรื่องของญาติพี่น้องคุณอาจจะนำปัญหามาให้คุณให้คุณต้องแก้ไขแต่ปัญหานั้นมันหนีไม่พ้นเรื่องเงินนะคะหรือบางคนเนี่ยบ้านเนี่ยมีปัญหาจะต้องซ่อมแซมหรือว่าจะต้องเสียเงินนะคะกับการ เปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งในบ้านเป็นแบบนี้นะคะมันเลยกลายเป็นว่าคุณก็จะต้องเสียเงินกับตรงนี้นี่แหละ ทีนี้ความสัมพันธ์ขอดูนิดนึงความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวกับญาติพี่น้องของคุณเป็นยังไง โอ้โห ความสัมพันธ์มันดูดุเดือดเนาะมันเหมือนจะดีมันเหมือนจะดีแต่มันก็ไม่ดีนะ มันขึ้นมามันเหมือนกับ เวลาตอนที่ทะเลาะกันเนี่ยก็ทะเลาะกันรุนแรงมาก ชนิดที่แบบโอ้โหตายแล้วนะคะฉันแบบทะเลาะกันเอาแบบว่าไม่มีทางคืนดีนะคะแต่พอสักพักนึงเป็นยังไงช่วงเวลาที่ดีก็ดีกันจนใจหายนี่มันขึ้นมาความสัมพันธ์เกี่ยวกับตำแหน่งที่บ้านดูขึ้นขึ้นลงลงเป็นพิเศษ แต่คุณก็เครียดนะเกี่ยวกับที่บ้านนะคะคุณอาจจะต้องแบบช่วยเหลือที่บ้านหรือบางทีบางคนอาจจะต้องเหมือนกับ เขาคุณน่ะไม่ได้แบบไปเสนอหรืออะไรหรอกแต่เขาเนี่ยจะวิ่งเข้ามาหาคุณตลอดเวลา ขอความช่วยเหลือจากคุณตลอดเวลาแล้วตัวคุณเองเนี่ยก็แบกรับไปเรื่อยๆมันเลยทำให้ตัวคุณเองบางครั้งมีความรู้สึกว่ามันมากเกินไปมันเกินรับไหวนะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งปุตตะอ้าวเจอตำแหน่งที่ดีแล้วค่ะนะคะตำแหน่งปุตตะเนี่ยดีนะ ปุตตะเนี่ยจะหมายถึงในเรื่องของ บุตรหลานแล้วก็บริวารนะคะสิ่งที่มันขึ้นมาเนี่ยนะคะในเรื่องของตำแหน่งนี้เนี่ยมันจะมีความโดดเด่นตรงที่ว่าในเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะไอเดียต่างๆที่เข้ามาเนี่ยนะคะโอ้โหขอโทษนะคะน้องแมวขึ้นมาต้องตีให้ลงหน่อยไอเดียต่างๆนะคะที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากตัวคุณนะคะคุณอาจจะหาในเรื่องของรายได้เสริมอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะบางคนเนี่ยมีความสนใจในเรื่องของการขายสินค้าออนไลน์ต่างๆนะคุณก็จะได้ขายหรือบางคนเนี่ยมีในเรื่องของไอเดียความคิดที่เหมือนกับจะทำธุรกิจอะไรก็ได้ที่ฉันจะต้องทำด้วยตัวเองเป็นหลักอ่ะไม่ต้องเสียเวลาไปขอความช่วยเหลือหรือว่าต้องการนะคะในเรื่องของการที่ support จากใครนะคะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยมันก็ยังมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้ปล่อยให้ตัวคุณเนี่ย ลำบากหรือว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้ปล่อยให้ตัวคุณเนี่ยนิ่งอยู่กับที่มากเกินไปอย่างน้อยพอมีโอกาสใหม่ๆการศึกษาการหาความรู้อะไรใหม่ๆเนี่ยคุณพร้อมที่จะเปิดรับนะคะแล้วก็พร้อมที่จะเหมือนกับ พยายามที่จะหาช่องทางโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองเสมอคือบางคนเนี่ยเวลาตอนที่มีปัญหาปุ๊บเป็นยังไงคะนอยเครียดอยู่กับที่ไม่ยอมไปไหนแต่ว่าสำหรับคุณเองเนี่ยนะตอนนี้คุณไม่ได้อยู่นิ่งละคุณเลือกนะคะที่จะก้าวออกมานะคะโดยการที่พยายามทำด้วยตัวเองเป็นหลักไม่ขอความช่วยเหลือจากใครเอาจริงๆนะชาวลัคนาราศีพฤษภกลุ่มคนธาตุดินเนี่ยเขาจะเก็บอาการเก่งอยู่ละเวลาล้มเวลาจมเวลามีปัญหาเนี่ยน้อยมากนะคะที่เขาจะไปปรึกษาใครการที่เขาจะไปปรึกษาใครเนี่ยหมายถึงว่าในเรื่องของการที่เขาเนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจคนนั้นจริงๆหรือเขามีความรู้สึกว่าคนนี้นี่แหละที่สามารถที่จะหาทางออกให้กับชีวิตให้กับเขาได้ส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งอริให้ระวังการทะเลาะกันนะเกี่ยวกับในเรื่องของเงินค่ะนะคะคนไหนที่คุณให้ยืมเงิน ระวังไว้จะสร้างปัญหาให้กับคุณหรือนะคะบางทีเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหานะคะในเรื่องของการหยิบยืมเงินคนอื่นเช่นเดียวกันจำได้ไหมตำแหน่งการเงินที่ปิ๊งบอกไปตั้งแต่แรกว่าจะมีคนช่วยเหลือคุณฉะนั้นในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณจะต้องมีการตกลงกันดีๆจะคืนเมื่อไหร่จะวางแผนแบบไหนมีดอกเท่าไหร่นะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหานะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการทำธุรกรรมเกี่ยวกับแบงก์เกี่ยวกับธนาคารถ้าเกิดช่วงนี้จะกู้หรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะยุ่งยากนิดนึงอาจจะไม่ได้แบบราบรื่นสำเร็จนะคะก็ขอให้ใจเย็นๆแต่มีโอกาสที่จะกู้ผ่านทำอะไรผ่านไหมมีแน่นอนอ้อย้อนกลับไปอีกรอบหนึ่งตำแหน่งปุตตะเนี่ยเกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งของใหม่ด้วยนะคุณอาจจะซื้อของอะไรให้กับตัวเองที่เป็นของใช้จำเป็นเช่นบางคนหาจังหวะมานานมีโอกาสละนะคะที่จะได้ซื้อในเรื่องของมือถืออุปกรณ์อะไรต่างๆที่คุณจะต้องใช้อยู่เป็นประจำได้นะคะได้เสียเงินแน่นอนแต่ว่าการเสียเงินครั้งนี้มันไม่ได้เป็นการเสียเงินเลื่อยเปื่อยมันเป็นการเสียเงินเพื่อต่อยอดคุณอาจจะ ซื้อโทรศัพท์ใหม่มาเพื่อที่จะทำนะค้าขายช่องทางออนไลน์หรือบางคนอาจจะมีคอมขึ้นมาเพื่อที่จะเทรดหรือหาความรู้เพิ่มเติมต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างมันเอื้ออำนวยคุณทั้งนั้นนะคะเหลือแค่ว่าตัวคุณเนี่ยลุกขึ้นมาทำเถอะรับรองนะสำเร็จแน่นอนส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งวินาศมาดูกัน ตำแหน่งวินาศนะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะตำแหน่งวินาศก็คือจะเป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังนะสำหรับคุณผู้หญิงนะในช่วงเวลานี้ถ้าเกิดใครที่มีในเรื่องของเกณฑ์การศัลยกรรมนะคะหรือแม้แต่คุณผู้ชายที่อยากจะเสริมมาความหล่อของตัวเองช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะมีอะไรมีเกณฑ์ในเรื่องของความผิดพลาดการสร้างความทุกข์กายทุกข์ใจนะบางคนทำจมูกมาบอกทรงนี้พอถึงเวลาหมอทำอีกทรงนึงไม่ถูกใจจะเครียดจะคิดมากนั่นเองค่ะนะคะฉะนั้นเกณฑ์ศัลยกรรมเกณฑ์ทำอะไรเกี่ยวกับความสวยความงามเนี่ยไม่ค่อยโดดเด่น ส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งต่อมาก็คือเป็นตำแหน่งในเรื่องของคู่ละก็คือตำแหน่งปัตตนินะคะเรามาดูกันค่ะตำแหน่งปัตตนิเนี่ยจะเป็นเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรักความรักสำหรับคนโสด มีเกณฑ์แนวโน้มไหมขึ้นมานะค่อนข้างที่จะดีนะคะเพราะว่าในเรื่องของความรักเนี่ยมันขึ้นมาเป็นช่วงจังหวะที่คุณเนี่ย จะเดินลุยลุกหน้าถ้าเกิดคุณทำตามนี้นะคุณแอบชอบใครคุณแอบปลื้มใครเดินลุยไปเลยค่ะนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมีโอกาสที่จะจีบติดด้วยอ้าวเล็งใครไว้ชอบใครไว้ช่วงนี้ลุยโลดไม่ต้องไปเขินไม่ต้องไปเก็บละนะคะส่วนคนที่แต่งงานแล้วมีคู่แล้วอ้าวขอขยายดูความสัมพันธ์หน่อยเป็นยังไง ขึ้นมาอารมณ์อาจจะไม่ค่อยดีนักนะคะทีนี้มันเป็นในเรื่องอะไรล่ะมันเป็นในเรื่องของความคิดอะนะคะบางคนเนี่ยอาจจะมีความคิดที่อยากจะขยับขยายทำให้ชีวิตมั่นคงมากขึ้นนะคะบางคนอยากมีลูกอีกคนนึงไม่อยากมีลูกนะคะหรือบางคนเนี่ยอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมแต่อีกคนนึงอยากจะอยู่แบบ safe zone นิ่งๆไปก่อนเห็นไหมคะความคิดมันต่างกันเยอะมันทะเลาะกันแบบรุนแรงอึดอัดไหมไม่ใช่ค่ะแต่มันเหมือนกับว่าเวลาตอนที่เราปรึกษาหารือหรือมีความคิดอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่ค่อยได้คิดไปในแนวทางเดียวกันแบบเดียวกันมันเลยทำให้ตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคู่ของเราเนี่ยจริงๆแล้วเขาสามารถเป็นที่แบบพึ่งพิงหรือว่าเป็นคนที่แบบอยู่เคียงข้างเราได้จริงๆหรือเปล่าเพราะความคิดเนี่ยมันคนละมุมคนละแบบกันเหลือเกินนะคะก็คุยกันด้วยเหตุผลเนาะแต่ละอย่างมันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะถ้าเกิดคุณหาคู่ที่ดีหรือว่า perfect เต็มร้อยเนี่ยบอกได้เลยว่ามันไม่ได้อะทุกคนมีข้อเสียหมดแหละแต่เพียงแต่ว่าใครเนี่ยนะคะจะรับได้แค่ไหนเท่านั้นเองนะคะเน้นไปในเรื่องของความสุขกายสบายใจดีกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจริงๆแล้วคุณไม่ได้ต้องการในเรื่องของความรักที่มันหวือหวาคุณต้องการความรักที่มันเรียบง่ายแต่มีความสุขแล้วก็สุขกายสบายใจนะคะแล้วคุณก็มีโอกาสได้เจอหรือว่าได้เจอแล้วนั่นเองส่วนต่อมานะคะในเรื่องของตำแหน่งสุขภาพค่ะตำแหน่งสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของความเครียดการคิดมากนะคะบางคนเป็นไมเกรนอันนี้จะมีเกิดขึ้นนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของช่องปากต่างๆนะคะบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องฟันคุดนะคะเหงือกอักเสบหรือว่าเป็นปากเป็นแผลเกิดขึ้นมาบ่อยๆจากการนอนน้อยพักผ่อนน้อยนั่นเอง และนะคะตำแหน่งสุดท้ายไม่ใช่อย่าเพิ่งข้ามไปตำแหน่งสุดท้ายแมวเดินเข้ามาแล้วงงไปหมดเลยสมาธิเกือบหลุด อ้าวมา การทำบุญเสริมก่อนอ้าวการทำบุญเสริมทำเกี่ยวกับอะไรการทำบุญเสริมนะทำเกี่ยวกับนะคะอันดับแรกเลยนะคะก็คือในเรื่องของการช่วยเหลือนะคะคนอื่นนะมูลนิธิโรคหัวใจได้นะคะช่วยเหลือนะคะในเรื่องของคนที่ยากไร้อันนี้คือได้หมดเลยนะคะเพราะว่าขึ้นมาในเรื่องของการเสริมเติมแต่งนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยนะอาจจะมีในเรื่องของเสื้อผ้าก็สามารถเอาเสื้อผ้าเอาของมือสองไปบริจาคได้จะส่งผลดีเป็นการแก้เคล็ดเป็นการเสริมดวงที่ดีค่ะคราวนี้มาดูตำแหน่งที่โชคดีที่สุด ใน12ใบโคตรดีเลยเอาอย่างน้อยมีลาภะแล้วแหละมาแน่นอนลาภะคืออะไรโชคลาภนะโชคลาภจะมาจากไหนโชคลาภจะมาจากเพื่อนจะมาจากคนรู้จักนะคะเป็นสื่อนำโชคของคุณนะคะทีนี้เกณฑ์โชคลาภเนี่ยมันมาแบบเรื่อยๆให้เกาะดวงคนนั้นไว้เล็งเลยค่ะนะคนไหนที่เหมือนกับโอ้โหเขาดวงดีจังเลยซื้อหวยแล้วถูกตลอดเอาฉันขอหน่อยละกันนี่แหละซื้อตามเข้าไปมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของลาภลอยเกิดขึ้นคราวนี้มาดูกันนะคะเดี๋ยวปิ๊งจะหยิบไพ่ขึ้นมาทั้งหมดนะคะ4ใบเดี๋ยวเรามาดูกันว่า4ใบนี้ จะเป็นเลขอะไรกันบ้างนะเพื่อที่จะได้เอาไว้ ดูเป็นแนวทางนะคะโอเคดูสิ6041นะคะ6041อย่าลืมนะเลข6สามารถแทนค่าเลข9ได้นะคะแล้วก็เลข1เนี่ยสามารถแทนค่าเลข7ได้จบไปแล้วนะสำหรับการทำนายสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภถ้าเกิดใครที่ฟังคลิปนี้แล้วอยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิปนะคะหรือว่าเป็นค่าอาหารน้องแมวเนาะ <laughs> ก็สามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
Tell me what you're looking for. Yeah.